ปิดตาก่อนพี่โฟกตอนนี้พวกเราจะเข้าไปในเมืองขนมหวานกันแล้วนะปิดตาปิดตาปิดตา บ้านหลังนี้มีสองชั้นนะครับแล้วก็ใหญ่มากด้วยนะคะพวกเราจะต้องเข้าไปดูก่อนบ้านหลังนี้จะต้องมีขนมหวานให้เรากินแน่ๆเลย กินได้ไหมอ่ะ
เหลือบ้านสุดท้ายแล้วแหละมันน่าจะมีแน่นอนเลย
อันนี้ทำไมน้องหมาไปอยู่ในขนมหวานอย่างนั้นน่ะ
กินไม่ได้นี่หัวหอ
โอ้ยน้องหมาน้องหมาติดอยู่ในขนมด้วยครับเพื่อนๆนี่หมามาเจอมากระลองด้วยครับเห็นไหมโอ้โหเค้กรถถังกินได้เปล่า
ไม่นี่คือหัวหอ
เฮ้ย
น่าจะกินแล้วปากระเบิดนะ
S D J.
พิกาบู
ฝากกดติดตามช่องฟลุ๊กด้วยนะครับ
เพื่อนๆ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ Fairy Sweet Village นะคะเพื่อนๆ นี่ป้ายเขาน่ารักมากเลยอ่ะ เอ้า แล้วพี่โฟกไปไหนแล้วเนี่ย เข้าไปไม่รอกันเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราต้องต้องซื้อตั๋วเข้าก่อนนะพี่โฟกนะ พี่โฟกปิดตาก่อนพี่โฟกตอนนี้พวกเราจะเข้าไปในเมืองขนมหวานกันแล้วนะ ปิดตาปิดตาปิดตา <laughs> ตอนนี้พี่ลูฟี่เขาจะไปเที่ยวเมืองขนมหวานนะเพื่อนๆ ว้าว
ว้าวบ้าน
โอ้โห นี่เราเจออะไรเนี่ย บ้านขนมหวาน อันนี้คัพเค้กเปล่าอะครับ อุ้ยโหเย็นมากเพื่อนๆข้างในไม่ร้อนเลยนะครับ ไหน มีขนมซ่อนอยู่ในนี้หรือเปล่านะ ไม่เห็นมีเลยอะพี่โฟงโอ้ย
มามามาพี่โฟเห็นร้านขนมด้วย
ฮะ ร้านขนมอยู่ตรงนั้นเหรอ ไปไปไปดูกันฝั่งนั้นเผื่อเราจะเจอขนมอร่อยอร่อย
ใช่
เอ้า พี่โฟกนี่มันบ้านอะไรเนี่ย ฮะ บ้านน้ำผึ้งเหรอมาหมาว่าไม่น่าจะใช่นะครับ มันน่าจะเป็นบ้านขนมปังอะพี่โฟกดูดิ ข้างในอ่ะน่าจะมีขนมปังขายหรือเปล่าวะเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนว่ามีขนมปังเปล่า เฮ้ย ไม่มีขนมขายเลยพี่โฟก
มาแม่เราไปดูบ้านหลังอื่นไหม
โอ้ย ตอนนี้เรามาคาเฟ่เมืองขนมหวานแต่เราไม่เห็นขนมหวานสักชิ้นเลยอ่ะ มันมีแต่บ้านเปล่าๆไม่มีอะไรเลยพี่โฟก
มาแม่เราลองไปดูบ้านใหญ่ไหม
ฮะ บ้านหลังใหญ่เหรอ
ใช่ครับ
ไหนไหนไหนครับ นี่เราแวะบ้านหลังนี้ก่อนก่อนพี่โฟก
บ้านเค้ก
อ๋อ นี่บ้านเค้กนะคะ มีแครกเกอร์ด้านข้างๆด้วยนะเนี่ย
แต่มันก็ไม่มีเค้ก แต่มันก็ไม่มีเค้ก
นี่ไงนี่ไงมามาเจอป๊อกกี้ด้วยใช่เปล่านี่ใช่ป๊อกกี้เปล่า
ครับแต่มันก็ไม่มีเค้ก
เอาไม่มีเค้กไข่แล้วเหรอ อุ้ยเมืองนี้แปลกมากเลยเพื่อนๆ ไม่มีขนมหวานแต่เป็นเมืองขนมหวาน อุ้ยแสดงว่าเขากินไม่ได้สักชิ้นเลยนะเนี่ย
อันนี้ช็อกโกแลต
ฮะ อันนี้คืออะไรอีกแล้วเนี่ย
บ้านช็อกโกแลต
อ๋อ อันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่พี่โฟกสังเกตดีๆ
ก็ไม่มีช็อกโกแลต
มันเป็นเหมือนคุกกี้ครับ แล้วก็ราดคาราเมลพี่โฟก
มีคุก
โอ
บ้านคุก้กี้แต่ไม่มีคุกกี้
อ๋อบ้านนี้ก็ไม่มี โอ้ยหมามาเริ่มหิวข้าวแล้วว่าได้กินอะไรเลยอ่ะ
เอลองไปดูบ้านใหญ่ดูไหมครับ
ฮะ
บ้านใหญ่
อ่ะเรามาดูบ้านหลังนี้ดิเฮ้ยอันนี้อันนี้หมาม่าชอบมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โฟกอันเนี้ยเหมือนขนมโอโจ้เลยใช่เปล่า
นี่คือบ้านคัพเค้ก
แล้วมันกินได้เปล่าเนี่ยไหนลองชิมดูดิ
กินไม่ได้
รสสตรอเบอรี่เฮ้ยกินไม่ได้อ่ะไม่ใช่ของจริงมันเพื่อนนี่ในสตรอเบอรี่พี่โฟกนี่ไงมาเจอแล้ว เจอสตรอเบอรี่ตรงนี้ด้วยอยากกินมากเลยน่าจะเปรี้ยวๆหวานๆนะ กินได้ไหมอ่ะเฮ้ยกินไม่ได้อีกแล้วเหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูบ้านหลังนี้อาจจะมีสตรอเบอรี่ให้เรากินก็ได้นะครับ
บ้านสตรอเบอรี่แต่ไม่มีสตรอเบอรี่
เอาอะไรกันเนี่ย
อะไรกัน
บ้านหลังนี้ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ทั้งหมดเลยเพื่อนๆแต่ไม่มีสตรอเบอรี่ของจริงให้พวกเรากินเลยอ่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้โหก้อนคัพเค้กครับเพื่อนๆดูดิมีสองก้อนเลยอ่ะ
เค้กแต่ด้านในไม่อาจจะไม่มีคัพเค้ก
ฮะจริงเหรออุ้ยพี่โฟกมาดูบ้านหลังนี้สิครับบ้านหลังนี้มีสองชั้นนะครับแล้วก็ใหญ่มากด้วยนะครับมีก้อนคัพเค้กอยู่ด้านข้างสองข้างเลยโอ้โหมีวิปครีมแล้วก็มี rainbow แล้วก็มี candy เพียบเลยครับพวกเราจะต้องเข้าไปดูก่อนบ้านหลังนี้จะต้องมีขนมหวานให้เรากินแน่ๆเลย
เลย
ฮะ เฮ้ยนี่บ้านหลังใหญ่สุดแล้วนะ ยังไม่มีขนมหวานให้เรากินอีกเหรอเนี่ย
ต้องค่ะ
โอ้ยแต่บ้านหลังนี้เขาตกแต่งแบบ rainbow พี่โฟกดูดิสวยงามมากมาสีสันสวยงามมากเลยอะ
แต่ว่าไม่มีขนมให้เด็กกิน
ใช่แล้วเอ้ยหมู่บ้านนี้แปลกจริงๆเนาะพี่โฟกเราจะต้องไปหาขนมจากที่ไหนนะ
มาแล้วลองไปดูบ้านดูไหม
พี่โฟกนี่ไงมาม่าเจอแล้วนี่มันโดนัทนี่นะ
พี่โฟกว่ามันกินไม่ได้นะมา
โอ้ยโดนัทนี้น่าจะกินได้นะพี่โฟก ได้เปล่าวะ เฮ้ยได้เปล่าของจริงของปลอมอะเฮ้ยกินแล้วท้องเสียเลยเหรอ โอ้ยกินแล้วปวดท้องเลยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ของกินนะเขาเป็นโมเดลเอาไว้ให้ถ่ายรูปเฉยๆครับพี่โฟกโอ้ยตายแล้วเราจะต้องรีบไปหาขนมหวานนี่กันต่อนะบ้านหลังนี้เหมือนคัพเค้กเลยรสช็อกโกแลตแล้วก็มีตกแต่งท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่เพื่อนๆเข้าไปข้างในก่อน มีหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย ไม่มีอีกแล้วอ่ะดูดิบ้านหลังนี้ ราดช็อกโกแลตทั้งหลังเลยเพื่อนๆดูโอ้โหแต่ไม่มีขนมหวานแล้วก็ไม่มีช็อกโกแลตให้เรากินเลย เราจะต้องเข้ามาอีกนี่นี่มาม่าเจอบ้าน green tea แล้วบ้านหลังนี้ทำมาจากชาเขียวแน่ๆนะคะผสมสตรอเบอรี่
อ๋อ ถ้าเป็นช็อกโกแลตมันน่าจะเป็นของเซนทรัลที่เรากินอะ
ฮะ เอาใช่หรอ
ช็อกโกแลต
ไหนเข้าไปดูข้างในดิ เอาบ้านหลังนี้สีเขียวหมดเลยเพื่อนๆ
แล้วก็ไม่มีสตรอเบอรี่
แล้วก็ไม่มีชาเขียวให้เรากินเลยอะไม่มีสตรอเบอรี่กับชาเขียวให้เรากินเลยครับ
มาม่าเหลือบ้านสุดท้ายแล้วแหละมันน่าจะมีแน่นอนเลย
อ๋อจริงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนพี่โฟกพาหมาม้ามาดูหน่อยนี่เปล่าขนมของหวานนะครับใช่เปล่า
ไม่ใช่
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ทำไมน้องหมาไปอยู่ในขนมหวานอย่างนั้นน่ะ
กินไม่ได้
โอ้ยน้องหมาน้องหมาติดอยู่ในขนมด้วยครับเพื่อนๆแล้ววันนี้ล่ะเรากินได้เปล่า
ไม่ หัวหอ
candy อันใหญ่ๆเนี่ย
ไม่ได้เพราะว่า ของปลอม
โอ้ยไม่ได้อีกแล้วแล้วนี่ล่ะไอ้เค้กอันก้อนเล็กๆเนี่ยกินได้เปล่า
ปลอมเหมือน
ของปลอมอีกละแล้วนี่ล่ะอันนี้กินได้เปล่า
กัน
สตรอเบอรี่เนี่ยก็กินไม่ได้หรอ
ปลอม
แล้วนี่ล่ะเค้กรุ่นนี้ล่ะโอ้โหเค้กรถถังกินได้เปล่า
น่าจะกินแล้วปากระเบิดนะมา
โอ้อันนี้ก็กินไม่ได้เหมือนกันดูดิมาม่าสังเกตดูเนี่ยมีขนมตกเต็มพื้นเลยเพื่อนๆดูเห็นไหมมาม่าว่าร้านขนมหวานน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ นี่เราเจออีกแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหนี่มาม่าเจอมากระลองด้วยครับเห็นไหมโอ้ยมาม่าว่าขนมหวานน่าจะอยู่แถวๆนี้เลยพี่โฟก
มาบ้าน
เราเจอร้านขนมด้วยครับ นี่ไงนี่ไงนี่น่าจะเป็นร้านขนมหวานแน่ๆเลย โอ้โห ตอนนี้พวกเราเข้ามาแล้วเราเจอขนมหวานแล้วเพื่อนๆนี่ไงนี่เค้กของจริงแล้วครับพี่โฟกพวกเรารอดแล้ว
กินมากะลองอ่ะกินมากะลองหน่อย
มาพี่โฟกเดี๋ยวเรามาสั่งขนมหวานกันดีกว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
พี่โฟจะเอามากะลองสามอัน
อ๋อมากระลองสามชิ้นนะครับ
ไก่หมูหมาไก่หมูหมา
เอารูปอะไรอะครับ
เอาไก่แล้วก็หมูแล้วก็หมาไก่หมูหมาตัวนี้ใช่ไหม
ตอนนี้มากระลองพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับไก่หนึ่งชิ้น หมูหนึ่งชิ้น
ตัวนี้ใช่ไหม
แล้วก็หมาเปล่าพี่โฟก
เป็นหมีหรือเปล่า
อันนี้หมีนะสีน้ำตาลหมี
เลือกได้สองอัน
ว้าวอันนี้อะไรเนี่ยคุกกี้พี่โฟกเดี๋ยวเราจะต้องมาทำ ดี ไอ วาย กันนะครับนี่แล้วก็ระบายสีด้วยนะพี่โฟกเลือกสองอันเลยครับเอาชุดไหนดี
เดี๋ยวเลือกใส่ สตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
พี่โฟกเลือกสตรอเบอรี่ชีสเค้กชิ้นนี้ใช่เปล่า
ใช่ครับ
โอเคอุ้ยเป็น rainbow ด้วยครับเพื่อนๆนี่ตอนนี้พวกเราได้กินเค้ก rainbow กันแล้วนะมากระลองด้วย
มา จะลอง
โหอ่ะลองชิมลองชิมดู เป็นยังไง
นุ่มๆอ่ะ
เฮ้ย อร่อยเปล่า
เป็นรสช็อกโกแลต
โอ้เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเค้ก rainbow เหรอครับว้าว น่ากินมากเลยอ่ะเป็นอะไรชีสเค้กเหรอเนี่ย ว้าวโอ้
อร่อย
เอาระหว่างที่เรารอเมนูมาเสิร์ฟอีกแล้วนี่อะไรเนี่ยอุ้ยเหมือนยูนิคอร์นเลยพี่โฟงน่ารักมาก นมฮอกไกโดค่ะเพื่อนๆแล้วก็นี่อะไรเนี่ยน้ำของใครอะ
น้ำของพี่โฟ
เสาวรสมะม่วงนะครับมากินเลย
พร้อมระบายสีแล้วครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาระบายสีแล้วครับเพื่อนๆนี่โอ้โห สีผสมอาหารเหรอ
ใช่ครับ
นี่นี่เราต้องทำอย่างนี้เราต้องจุ่มน้ำลงไปใช่ไหมแล้วเราก็มาจุ่มสีเหลืองไปอย่างนี้แล้วเราก็ไปจิ้มตรงนู้นเลยคุกกี้ครับเป็นยังไงเป็นสีสวยไหมอ่ะ
สวย
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเราเอาไปเสิร์ฟให้แบบป๋ากินกันนะครับ
รถเต่า
โอ้โห มาแล้วนะครับสีหน้าต่างสีฟ้านะคะเพื่อนๆ
รถบัมเบอร์บี
ผลงานเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
โหน่ากินจังเลยอ่ะองุ่นเขียวทั้งหมดเลยเหรอ
เอาไปเสิร์ฟ
เราจะไปเสิร์ฟป๊าป๊าแล้วนะคะ
อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ
อ้าวมาแล้วนะคะคุกกี้เสิร์ฟนะคะ นี่
เขาอยากกินเนาะ
เอา กินเลยเหรอพี่โฟก
โรย
เพื่อนๆครับน้องฝาแฝดทั้งสองคนตอนนี้หลับทั้งคู่เลยนะครับก็เลยอดกินเค้กขนมหวานเลยอ่ะพี่โฟกครับนี่มันม้าหมุนนี่นาพวกเราจะต้องหาทางกลับบ้านนะคะพี่โฟกเราจะขึ้นม้าหมุนกลับบ้านกันนะโอเคเปล่านี่อ่ะอันนี้ค่าตั๋วยี่สิบบาท
นี่ครับ
ขึ้นเลยครับ เอาพี่โฟกขึ้นแล้วนะไปเลยว้าว โอ้โหเหมือนเด็กเบบีเลย <laughs> ฟินไหมพี่โฟก ไปเลย บายบายพี่โฟกเจอกันที่บ้านนะ <laughs>